มีคนถามผมว่าทุกเขตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๋มหรือพี่ธนคมหรือตัวผมเองเนี่ยโดนคำถามมาอยู่แล้วว่าทำไมลงคนเดียว
จริงๆอ่ะเราก็อยากจะส่งผู้สมัครให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะว่าการเลือกตั้งก็เป็นโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลง
ครับ
ทุกอย่างให้มันดีขึ้นดีกว่าเดิมนะครับเราอยากได้ผู้สมัครมากๆจริงๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเป็นผู้สมัครของพรรคประชาชนเนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการต่างๆนะครับที่เป็นกระบวนการในการคัดสรรเนาะตั้งแต่การเข้าร่วมกิจกรรมในฐานะสมาชิกนะครับการเข้าร่วมอบรมสัมมนานะครับในการอบรมเรื่องต่างๆนะครับพื้นฐานการเป็นนักการเมืองเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับอุดมการณ์
ครับ ครับ ครับ
ของพรรคประชาชนนะครับ
ใช่ครับ
การมี DNA ของการเป็นสมาชิกพรรคประชาชน
ใช่ครับ
นะครับซึ่งมันประกอบด้วยหลายปัจจัยเนาะกว่าจะได้เป็นผู้สมัคร
ใช่ ใช่
ซึ่ง ก็มีหลายคนเนาะก็บอกว่าราชบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ผู้สมัครน้อย
ครับ
นะครับแล้วก็กระบวนการคัดสรรเนี่ย ผ่านยาก
ใช่ครับ
นะครับซึ่ง เราก็พยายามปรับปรุงเนาะจริงๆเราอยากจะร่วมงานกับผู้สมัคร ทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับแล้วเราก็พยายามจะเปิดโอกาสให้มากขึ้นในโอกาสต่อๆไปเพื่อที่เป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นนะครับพัฒนาพื้นที่ของเรานะครับให้มันเจริญก้าวหน้าให้มันดีกว่าเดิมให้มันดีกว่านี้
ครับ ใช่ ครับ ครับ
นะครับก็อยากจะเชิญชวนตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเปิดรับผู้ที่สนใจจะสมัครเป็นนายกอบต.
ใช่ครับ
นะครับที่จะหมดวาระในช่วงสิ้นปีนี้
ใช่
เราก็จะมีน้องๆหรือผมเองเลยอาจจะโทรไปคุยนะครับ
ครับ ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเนาะ
ก็เข้าร่วมกิจกรรมเราก็จะมีสภากาแฟ
ใช่ อืม
เรียกว่าสภากาแฟที่จัดขึ้นในแต่ละพื้นที่ทุกๆเดือนใช่
ทุกเดือนลองเข้ามาร่วมกิจกรรมกันดูครับเราจะรู้ว่าการเมืองสร้างสรรค์เนี่ยสนุกมาก
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ แล้วใกล้ตัวกว่าที่คิดครับผมชอบนะเราสามารถเสนอความเห็นได้ทุกรูปแบบที่เราเจอมา
ก็ ใช่การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนจริงๆจะบอกว่าแบบฉันไม่อยากยุ่งการเมืองไม่อยากเกี่ยวข้องกันวันหนึ่งการเมืองก็จะไปหาคุณ
ใช่ครับ สุดท้ายการเมืองก็ไปเคาะหน้าบ้านคุณอยู่ดีอะครับ
<laughs>
ฉันไม่ยุ่งในการเมืองอะ
ครับ
เปิดประตูบ้านลืมตาดูมาก็
ครับ
การเมืองแล้วครับ
ก็อยากจะเชิญชวนพลังของทุกคนจริงๆออกมา
อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากพัฒนาเนาะให้อบตของเราดียิ่งขึ้น
ใช่ ใช่อยาก เชิญชวนออกมาแสดงพลังกันเนาะ
ครับ
นะครับก็ มาพูดคุยกันครับไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวถ้าเรามีความเห็นที่มันอุดมการณ์ที่เรามีจุดยืนเดียวกัน
ใช่ อุดมการณ์เดียวกันจุดยืนเดียวกันเนาะเพราะเราต้องทำเพื่อคนของเราเราทำเพื่อบ้านเกิดของเรานะครับ
นะครับไม่ยาก ใช่ ใช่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 นะครับยังไงฝากไว้ด้วยเรื่อง ผู้สมัครนายกอบต.นะครับ
ครับก็สมัครเข้ามาได้มาจริงๆคุยได้
เราอยากได้ผู้สมัครเยอะๆจริงๆไม่ใช่ว่าส่ง3คนนี้ทำไมมีคนแค่นี้เนาะมันก็เป็นคำถามที่แบบ
ใช่ คือเราก็อยากได้คนเยอะพี่แต่มันก็ต้องมาพร้อมกับคุณภาพ
เราอยากได้คนเยอะ ใช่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 
ที่สามารถเข้าไปทำงานได้จริง
ใช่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 ไงฝากไว้ด้วยนะครับ
เนาะ